ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนจำพรรษาที่แม่ฮ่องสอน หลวงปู่แหวนสุจิณโณเคยจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำเหนือธารน้ำไหลที่แม่ฮ่องสอนอยู่1 พรรษา แต่ในบันทึกไม่ได้ระบุสถานที่และปีพุทธศักราช ในบันทึกระบุว่าถ้ำนี้อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของตัวเมืองแม่ฮ่องสอน เป็นถ้ำไม่ใหญ่นัก อยู่ใกล้ธารน้ำที่ไหลมาจากภูเขา ธารน้ำสายนี้ปัจจุบันทางจังหวัดกั้นเป็นเขื่อน ทำเป็นคลองส่งน้ำเข้ามายังตัวเมือง เพื่อใช้เป็นแหล่งผลิตน้ำประปาของจังหวัดแม่ฮ่องสอน บันทึกในส่วนของหลวงปู่แหวนบอกว่าการจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำดังกล่าว ท่านอยู่องค์เดียว ตอนแรกที่ท่านไปอยู่ มีชาวไร่ทำไร่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น 3-4 หลังคาเรือน พอได้อาศัยบิณฑบาต แต่อยู่ไปหลายวันเข้า เมื่อมีคนรู้ว่ามีพระธุดงค์มาอยู่จำพรรษาในถ้ำ ก็มีประชาชนนำอาหารมาถวายกันมากมายทุกวัน ส่วนมากประชาชนถิ่นนั้นเป็นคนเชื้อสายไทยใหญ่ เป็นคนไทยที่เป็นคนเมืองบ้างไม่มากนัก ในสมัยก่อนแม่ฮ่องสอนเป็นเมืองปิด ไปได้อย่างเดียวคือเดินเท้า ไม่มีทางรถ ไม่มีสนามบิน เช่นปัจจุบัน สมัยก่อนเป็นเมืองที่ทุรกันดารมาก ไม่มีใครอยากไป บรรดาข้าราชการที่ทำผิด มักถูกสั่งย้ายให้ไปอยู่แม่ฮ่องสอน เป็นการลงโทษที่ถือว่าหนักทีเดียว การเดินทางจากแม่ฮ่องสอนสู่โลกภายนอกคือมาเชียงใหม่ เส้นทางเดินที่ใกล้ที่สุด ลัดที่สุดนั้น ต้องเดินผ่านป่าผ่านเขาที่สลับซับซ้อน มาทางอำเภอปาย เข้าอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ แล้วผ่านป่าผ่านเขาเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ ถือเป็นทางที่เสี่ยงอันตรายด้วยไข้ป่าและสัตว์ร้าย เช่นช้าง เสือ หมี และงูพิษ มีอยู่ชุกชุม